มันคือหูจัก มันหูคือหูจักอหลี
มื้อนี้ลูกพี่พามาหาหนูเด้อครับมื้อนี้
โอ้มันคือก้าวหน้าแท้
ทีมงานสายล่า
โอ้ลูกน้องเจ้ามันคือ
ลูกพี่ เปลี่ยนบรรยากาศครับ
สุดยอดแท้ว่ะ
ค่ำคืน
ยังคือละนี่มานี่ สู้
สู้ๆเอาจากตัวสองตัวน่ะนะ
สอง
โอเคครับ ไปเดินทางครับ ยกเบาครับเงียบๆ ไหลน้ำคลองน้ำไปอย่างทีละครับ เบิ่งน้ำคลองน้ำไปดอเลาะคลองน้ำ เป็นฝั่ง มื้อนี้มากันสี่คนครับ ทีมงานสายล่า เดินคนละฝั่ง ลูกพี่ยิงแล้วครับ ในตัวบ่ลูกพี่ พลาดดิ โอ้ยอ่อยเหยื่อไว้บงนี้ครับ พลาดเลย เป็นแฉลบน้ำลงไปละน้ำเลยดิ โอ้ยพลาดเลยครับ มาอ่อยเหยื่อไว้ ลูกพี่ลงไปหาลูกปืนแล้วครับ ยิงพลาดยิงพลาด เห็นบ่ลูกพี่ เออเห็นแล้วได้ลูกขึ้นมาแล้ว
กระดกขึ้นสูง
บ่น่าพลาดเลยครับ เดี๋ยวเอาไม้ไปเบิ่งกล้องไม้ อะ บ่เห็นเลยบ่ทั้งหมด
หันหลัง
หันหลังให้
เอาดาบปืนฟังเอาไปเลย
อ๋อ มันหันหลังให้กันยิงบ่ถือกี่บ่ เอา ไปเลาะเบิ่งต่อครับผาดไปสองเป่าไม้ละ คือนี่เดือนแจ้งโพด
เที่ยง
หนูบ่ค่อยออก ออกก็ตื่นหายหมด
นี่
เอาไหม ลุ้นเบิ่งว่าสิได้จักโตไปป่นบ่ ครับ นี่ก็มีแต่ต้นยูคาเขา มันเป็นป่ายูคาครับ ผู้ใดอยากได้ก็มาตัดเอาเด้อ
เขาบ่ห้ามดอก
เขาบ่ห้ามดอก อย่าให้เจ้าของเขาฮู้ก็แล้วกัน
บ่มีเจ้าของ
<laughs> บ่ค่อยออกดีเนาะครับลูกพี่เนาะ เดือนแจ้งแฮงโพดคือว่าล่ะครับ เออ หมานอยู่ครับมื้อนี้ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม
ตัวใหญ่ซ้ำ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวละโล
จากนี่ลูกพี่เยี่ยม ลูกพี่เยี่ยมเป็นคนสังหารมา
ซอสแยะ
ลูกพี่มืดบ่คือ
บอกเขานั่นไหมครับ
บ่คือ
ดอกพุดเอา
ซอสสายไอ
ยิงบ่ถืกขุดเอาละวะ
ถืกท้องมันอยู่นั่น
โอ้ บักใหญ่ของเราอยู่
แล้วเสียบมันในหูต้องไปกิน
นะ เอามันคือขุดได้วะ
แล้วมันจะตีค่านี่เนาะ
จับเบิ่งลูกพี่ จับขึ้นให้เบิ่งนี่ หน้าท้องมันเป็นท้องยังไง
มันขุดเอาอะ มันเอาตัวนี้เหล็กเสียบเอา
เสียบสองดอกเลยเหรอ
บ่
เอามาเสียบชั่ว
นั่น
เป็นออกมาเลย
เออ เอา โอ้ บักใหญ่เลยวะ โอเคครับลูกพี่
โอ้